มาต่อกันด้วย เครื่อง Spark 135 กันนะครับ โอเคนี่ถอด คาบูถอดฝามาแล้ว เดี๋ยวจะชำแหละให้ดู โอเค จัดต่อเลย ลูกพี่ นี่ มือวางอันดับหนึ่ง เนี่ยเหมือนกันเลยน็อตเสากับ Exciter เหมือนกัน อันนี้นี่เอาเขี่ยโซ่กัน ปากแบน อันนี้ได้มาจากไหนเครื่องลูกนี้
นี่
เดินทางมาจากกทมนะเครื่องลูกนี้ โอเค แล้วก็ดึง มาดูสิ โอ้โห ได้ใส่น้ำแน่เลยเนี่ย
น้ำไม่ใส่ น้ำแห้ง
ไม่ใช่ มันกินฝาเนี่ยแล้วมันไม่ได้ใส่น้ำยาหล่อเย็น เอาฝา Exciter มาดิเทียบนะ เทียบดู
เหมือนกันเลย
เหมือนกันแทบทุกอย่าง
นี่เหมือนหมด
นี่ฝา Exciter
เดี๋ยวนี้ก่อน
อันนี้ฝา135เอานี่ กลับมาก่อน
เอาครีมจับ
บูทมันบูบี้ขนาดนี้แล้วอะ แสดงว่านี่รอยถอดเคยทำมาแล้วนี่
น่าจะเคย น่าจะ
ออกหรือเปล่า ออกเว้ย มา
เหมือนกัน
ก็วาล์วเท่ากันเลยเนี่ย
แต่อันเนี้ยมันควักมาแล้วอันนี้ไม่ควัก
อันนี้มันนิดหน่อย อาจจะ ไปเพิ่มที่ช่วงชักเอาก็ได้
อืมใช่
แล้วก็ ด้านบน
อ๋อมันอยู่คนละแนวอะนะ นี่อยู่งี้อันนี้อยู่งี้
มันหมุน คนละด้าน คอนะ โอเค อันนี้จำหน่ายนะฝานี้ใครสนใจก็ กินกลางกันมาได้ อันนี้เป็นฝาหัวฉีดก็จะมี หัวทู ถอด ไม่ถอด ถอดแคมออก มาดูเสื้อ โอ้ยเสื้อมันกินผิดเลยว่ะ โอเคนะแต่ว่านี่รอยน้ำ ไม่ใช่ปัญหา เหมือนกันเลยนะ ยามาฮ่า พัฒนาอะไร
นี่ออกไง
เอาครีมเลย ครีมดึงออก แค่นั้นแหละ แล้วเดี๋ยว นี่ จะแตกต่าง ที่ตอนนี้ฝาสีวาล์วปัจจุบันนี้นี่ครับ เขาจะเอา ดีเทนเนอร์ของพวก 135 Exciter เดิมๆเนี่ยไปใส่เพราะว่า ถ้าเป็นฝาสีวาล์วบางรุ่นเก่าๆจะมีเป็น ใส่แบบ อะไรนะซิมวาล์ว ซึ่งมันถ้าบางคนเขาไม่มีซิมวาล์วไม่ได้ใส่ก็มันจะตั้งวาล์วยาก ตรงนี้ก็ แคม โอเค ถอด ไอ้นี่ออกด้วยวาล์วน้ำเนี่ย โอเค เอาออก เอา วาล์วออกสิ
โหโคตรยาวอ่ะ
ใส่นู่นเลยใส่ถาด
นี่ข้างล่าง
กดไว้ด้วยเดี๋ยวกดไว้บล็อก จับเทไปเลย
โอ้โห
ยาวเฟือยเลยเล็กยาว
ด้วยดีโคตรใสอ่ะ
เนี่ยฝาเดิม
ฝาเดิมก็ใหญ่อยู่นะ
ก็จะทำแปลงใส่125ก็ต้องถมตาน้ำ นี่ก็เอาออก อันนี้ก็เอาออก แล้วก็ย้ายเสา โอเค ถอดแค่นี้ อื่นๆก็ เอาค้อนมา ติดโซ่โอเค ลูกนิด ลูก57ถ้าจำไม่ผิดนะ แต่ว่า ลูกสูบยามาฮ่าสังเกตได้เลยจะไม่เหมือนเพื่อนเนี่ย เขาบอกเป็นลูกฟอร์ด อัดขึ้นรูปมา ลองถอดลูกสูบมาดู สภาพภายนอกเนี่ยก็ รถใช้งาน
จะเอาครีมอะไร
ปากแบนดิ ปากแบนงัดเลย ทำถือเดี๋ยวว่าเอาให้ แข็งนี่ใหญ่มาก
ทำไมไปไหนอะ
โอ้มีเยอะแยะ
ไม่ได้
จะทำได้ไหม นั่นแน่ จิ้มจากฝั่งนู้นเลย มือต่อไปเลยมือต่อไป โอ้โหแห้งมาก ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นสลัก14เนี่ยดูดิ รูปทรงมัน ไม่รู้ว่าเขาหล่อหรือว่าเขาอัดขึ้นรูปเลย
มันเนียนมากเลยนะ
มันเนียนมากเลย นี่เลยขอบ ยามาฮ่า งานดีมากน้ำหนัก แต่เนี่ยแหละ สาเหตุที่ ไม่เป็นที่ นิยมเท่าไหร่ หนึ่งคือสลัก คาบเกี่ยวกันอยู่ ทั่วไปรถเวฟทั่วไปรุ่นทั่วไปก็จะเป็นสลัก13อันนี้14แล้วก็โดดไป15เป็น CB ละ แล้ว16มันคันเนี้ย สลักน่าจะเท่ากัน กับ Exciter โอเค เรียบร้อย ก็มีคน ต้องการอะไรก็ นอกเหนือจากนี้ก็ทักมาได้ โอเค เดี๋ยวจะทำ Exciter กันต่อ